ครึ่งแรกอย่างห่วยครึ่งหลังอย่างเทพ ประเด็นร้อนเชลซีชนะเปรสตัน 4-0
ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบน Official ครับ FA คัพรอบที่ 3 นะครับ เชลซีก็เปิดบ้านชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปได้สำเร็จ 4-0 ถ้าดูที่ผลสกอร์เนี่ย คนก็จะคิดว่าเอาคลาสก็เป็นเรื่องปกตินะที่เปรสตันเนี่ยจะสู้เชลซีไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าทีมนั้นมันคนละชั้นกันจริงๆนะครับ ซึ่งเปรสตันเนี่ยถามว่าอ่อนชั้นห่วยแตกมากขนาดไหนนะครับ ครั้งนึงเนี่ยพวกเขาเนี่ยเคยขึ้นมาอยู่หัวตารางของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ แต่ว่าหลังๆก็ฟอร์ม drop ลงไปนะครับ ตกไปอยู่ที่ 14 ของตารางครับ แต่ถ้าใครได้ดูสดเกมนี้ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าครึ่งแรกเชลซีเล่นโคตรห่วย เรียกได้ว่าโอเคแหละ มีโอกาสจากโคลพาเมอร์หลุดไปน้องเยือกเย็นเนี่ย ยิงหลุดออกไปสเตอร์ลิงได้มีโอกาสยิง แต่ว่าก็ไปติดเซฟของผู้รักษาประตู แต่การที่เชลซีครับ ถ้าจะเรียกว่าส่งตัวจริงลงในเกมนี้เนี่ยมันควรจะดีกว่านี้นะครับ โอเคแหละอาจจะมีอัลฟี่กิลคริสนั้นลงมาเล่นเป็นแนวรับเล่นเป็นแบ็คขวาในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการ rotation นะครับ แล้วก็เป็นอาร์มันโดโบรจะนะฮะมาเล่นเป็นศูนย์หน้าแทนที่ของนิโคลาแจ็กสันแต่มันควรจะดีกว่านี้ครับ ครึ่งแรกเชลซีใช้คำว่าเล่นได้ไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็โยเย่เปโตวิชเนี่ยก็เซฟไป 2 ครั้งนะครับ ไอ้จังหวะแรกก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าจังหวะที่2เนี่ยก็ช่วยเซฟไว้ได้เหมือนกัน เรียกว่าเปโตวิชนั้นครึ่งแรกก็มีพอแบบช่วยเซฟไปบ้างนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าในด่านของเปรสตันนะครับ อย่างเฟรดดี้วูดแมนนั้นก็ช่วยเซฟไว้หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ครึ่งแรกจบไป ผมเชื่อว่าไม่มีใครคาดคิดว่าครึ่งหลังนั้นจะมี 4 ประตูเกิดขึ้น เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเชลซีเล่นโคตรอึดอัดเป็นอย่างมาก ใครคิดเหมือนกันประเด็นนี้ลองคอมเมนต์มาได้นะแต่ว่าครึ่งหลังมาครับทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมาได้ประตูปลดล็อกครับจากน้องโลจะนั่นเองครับอาร์มันโดโบรยาครับก็โขกเข้าไปนาทีที่ 58 ครับจริงๆเนี่ยเชลซีก็พยายามถาโถมเกมบุกเข้าใส่นะพยายามเจาะหลังลายพยายามขึ้นมาจากริมเส้นฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นมาโลกุสโตครับครอสครึ่งขวาเข้ามาลูกนี้ครับแล้วก็เป็นอาร์มันโดโบรยาโฉบเข้ามงแล้วก็บอลเสียบเข้าเสา2ไปอย่างสวยสดงดงามครับเรียกได้ว่าลูกโขกของโบรจะจังหวะนี้เลยครับทำให้กำแพงของเปรสตันนั้นทลายไปและก็แตกไปนักเตะของเปรสตันนั้นจะเล่นแบบเดิมไม่ได้เพราะว่าต้องการประตูคืน เอฟเอคัพอย่างที่ทราบกันดีครับว่าถ้าแพ้ตกรอบและนี่แหละครับก็เป็นจังหวะที่ทำให้เชลซีนั้นเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับจากนั้นมาครับเชลซีเนี่ยก็ทำการเปลี่ยนตัวนะครับเทียโกซิลวาลงนอนี่มาดูเอเก้ลงครับกิลคิสออกมูดริกออกนะครับผมและก็ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆเนี่ยทางฝั่งของโบรย่าเนี่ยน่าจะมีประตูที่2ซะด้วยซ้ำนะครับมูดริกแหมวันนี้เนี่ยโชว์เลยนะครับแหมเจอกับเปรสตันนะครับทางฝั่งซ้ายครับตัดเข้ามา cross เหมือนกับกุสโตเลยครับแต่ว่าการโคสของโบรย่าเนี่ยก่อนที่ มูดริกจะออกไปนะครับมันน่าจะเหมือนเดิมมากครับโผล่ไปโฉบมาไปที่เสา2แต่ว่าบอลมันเฉียดไปนิดเดียวครับไม่นั้นเนี่ยน้องโบรย่าโบรจาคนนี้เนี่ยจะได้ความมั่นใจกลับมาได้เยอะมากๆครับแต่พอทนไม่ได้นะครับผมก็เป็นซิวาแล้วก็ทางด้านของมาดูเอเก้เนี่ยลงมานะครับแล้วก็ซิวาครับลงมาไม่กี่นาทีครับก็เป็นน้องเยือกเย็นครับแหมวันนี้แม้จะยิงไม่คมครับแต่ก็มีแอสซิสต์อีกแล้วนะครับน้องเยือกเย็นนะครับ cross corner เข้ามาครับโยนเข้ามาปั่นหัวมาแล้วก็เป็นซิวานั้นโฉบมาเสาแรกและก็โขกเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับวูดแมนพยายามจะปัดแต่ก็ปัดไม่พ้นนะครับทำให้เชลซีนั้นนำไป 2-0 เรียกได้ว่าเล่นกันอย่างสบายๆครับและจากนั้นมาครับเดอะริงครับลาฮิมสเตอร์ลิงก็ปั่นฟรีคิกโค้งเข้าไปครับทำให้นึกถึงเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่ยิงเข้าไปอย่างสวยสดงดงามครับและเกมนี้ก็ปั่นฟรีคิกเข้าไปเสียบเสาแรกเข้าไปครับนี่คือฟรีคิกที่2ของราฮิมสเตอร์ลิงในฤดูกาลนี้ให้กับเชลซีอีกด้วยนะครับจากนั้นมาครับเชลซีก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอากาลาเกอร์ลงมาเดวิดวอชิงตันลงมานะครับผมและก็ต้องชมนะครับว่าวันนี้กาลาเกอร์ลงมาเนี่ยโอ้โหทำให้เห็นเลยนะครับว่าอย่าขายค่าอย่าปล่อยค่าแม้ว่าทีมเนี่ยจะคนระดับชั้นนะครับแต่วันนี้กาลาเกอร์ลงมาแป๊บเดียวครับนาที76เนี่ยแต่ก็ทำให้เห็นครับโชว์เทคนิคจังหวะการพลิกบอลจังหวะการจ่ายบอลอะไรมากมายครับ กาลาเกอร์ตั้งใจเต็มที่นะครับและก็สุดท้ายท้ายสุดครับเชลซีได้ประตูที่4ครับจากลาฮิมสเตอร์ลิงครับลูกนี้มาดูคลิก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 กันไปครับแล้วบอลก็มาเข้าทางของเอนโซ เฟร์นันเดสนะครับผมฉลองการกลับมาเป็นตัวจริงหายจากอาการบาดเจ็บแล้วก็สีผมใหม่นะครับเรียกว่าเอนโซแม่งโคตรเท่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปตอนแรกเนี่ยก็ยิ้มแย่และเอนโซทำเหมือนกับว่าลูกนี้มันนิดเดียวนะมันน่าจะไม่ล้ำแต่พอ VAR เช็คมาก็ชัดเจนนะครับว่าลูกนี้ไม่ล้ำนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะการแข่งขันรายการนี้เนี่ยพอเป็น FA ครับก็มี VAR มาไงแต่เป็นคาราบาวครับนะครับรอบก่อนที่จะแบบมีก่อนไปถึงรอบรองเนี่ย VAR ไม่มีนะแต่ว่าวันพุธที่จะเตะนะครับผมมี VAR ด้วยนะครับที่จะเบียร์ริเวอร์ไซด์สเตเดียมของ Middlesbrough นะครับก็เป็น4-0นะครับเชลซีเนี่ยก็เรียกได้ว่าครึ่งแรกเล่นอย่างห่วยครึ่งหลังเล่นอย่างเทพนะครับผมแล้ววันนี้ครับก็ได้เห็นดาวรุ่งคนหนึ่งครับอย่างไมเคิลโกลดิงนั้นได้รับโอกาสการลงสนามมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็สบายครับครึ่งหลังนะครับเชลซีชนะไปได้4-0นะครับผมส่วนอัลฟี่กิลคริสนะครับวันนี้เล่นไป61นาทีครับสัมผัสบอลไป79ครั้งผ่านบอลสำเร็จ62จาก66ครั้งผ่านบอลถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ย3ครั้งครับผ่านบอลเดียวสำเร็จ2จาก3ครั้งเลี้ยงผ่านสำเร็จทั้งหมด1ครั้ง เข้าปะทะสำเร็จทั้งหมดเนี่ย1ครั้งครับเคลียร์บอลไป2ครั้งมงเคลียร์สกัดบอลไป2ครั้งชิงตัดบอลได้1ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้2ครั้งแล้วก็ดวลพื้นสำเร็จได้2ครั้งนะครับผมคิดว่าวันนี้กิลคริสเป็นอย่างไรแต่อย่างว่าครับเจอกับทีมต่ำชั้นกว่าก็ยังวัดอะไรไม่ได้มากมายครับก็เป็นการคว้าชัยชนะไปได้ 4-0 ครึ่งแรกอาจจะอึดอัดแต่ครึ่งหลังนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าประตูแรกพอปลดล็อกมาเชลซีก็ยิงปุ้งปังปุ้งปังและบอกเลยนะฮะวันนี้ถ้าคมกว่านี้เนี่ยมีครึ่งโหลเป็นอย่างน้อยอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ครับมาดูเอเคเนี่ยลงมาผมว่าแกติดเลี้ยงมากไปหน่อยอยากจะยิงมากไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าโดยภาพรวมถือว่าโอเคครับวันนี้ชนะไป 4-0 ส่วนนี้ก็เป็นเปโตรวิชนะครับผมในการแข่งขัน FA คัพครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับและนี่ก็เป็นคลีนชีทครั้งที่2ของเปโตรวิชอีกด้วยนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อวันพุธครับรอบรองชนะเลิศที่ริเวอร์ไซด์สเตเดียมบุกไปเยือนมิดเดิลสโบรนั่นเองครับ